สบายดีมีสุขพี่น้องป้องปายสุขคู่สุขคนนะครับ พบพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับหนุ่มน้อยน้ำมนต์คนนาแก่จังหวัดนครพนมเป็นลูกเป็นหลานน้ำเพื่อเก่าครับ วันนี้บ่าวแอดก็จะพามาอัปเดตนะครับเนาะ ใกล้แล้วเหลืออีกสองสามวันเราก็ต้องแยก อ่า คอก แม่กับลูก เราจะแยกออกแบบไหน เราจะเตรียมตัวยังไงเนี่ยวันสองวันเนี่ยบ่าวแอดก็ต้องเตรียมตัวมาฟังเบิ่งว่าบ่าวแอดจะเตรียมตัวไปใดที่จะแยกลูกออกจากแม่เนาะครับอ่าเพราะว่าอย่าง อ่า เอาไว้นานๆแม่เฮาก็สิสุดศอกสุดโทรมได้พี่น้องอ่าเพราะว่าเพิ่นก็สิขุนยากเนาะช่วงเวลานี้ครบกำหนด สี่สิบห้า วันเนาะบ่าวแอดก็ต้องเตรียมตัวละสี่สิบ สี่สิบสาม สี่สิบสอง มื้อบ่าวแอดก็เริ่มละ วันที่สี่อีก สามสี่ มื้อก่อนที่ว่าจะแยกเนาะเราก็ต้องมีการเตรียมตัวไปไหนมาฟังคำตอบจากบ่าวแอดเนาะครับมาฟังนำกันเลยเนาะครับเนาะก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์นะครับเป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหนามนคนนาแก่จังหวัดนครพนมเป็นลูกเป็นหลานคือเก่ามาฟังนำกันครับว่าบ่าวแอดสิเฮ็ดแบบใดวิธีแบบใดตามบ่าวแอดมาเบิ่งมาชมนำกันครับ เนี่ย หมูป่าแล้วก็ อ้วนท้วนสมบูรณ์นี่ได้เอ่อครบ สี่สิบ สองวันแล้วเนี่ย เนี่ย ถ้าสี่สิบห้าบ่าวเอ็กก็ต้อง ย้ายแล้วเพราะว่าอย่าง จะเตรียมความพร้อมให้ แม่เพิ่นได้แต่งเนื้อแต่งตัวเป็นแสเป็นสาวคือเก่าเด้พี่น้องเบิ่งแน่เนี่ย ถ้าเราเลี้ยงหมู อ่าสมบูรณ์แม่พันธุ์เราสมบูรณ์ช่วงระยะเวลาที่แม่เพิ่นให้นมเนาะลูกก็จะแบบเนี้ยนะ อ้วนท้วนสมบูรณ์เห็นบอก ตูดจะไม่แหลมเนี่ย คือประสบการณ์ใหม่ของบ่าวแอดที่ตูดแหลมที่ของบ่าวแอดเป็นสมัยก่อนนะเพราะว่าอะไรเป็น เพราะอ่าเลือดชิด เออพ่อแม่ ลูกเพิ่นผสมแม่แบบเนี้ย เพราะว่าหมู ตัวผู้ของบ่าวแอดน่ะเป็น ลูกของแม่เจ้าสองตัวเนี้ย แต่ก่อนก็เลย ผสมบ่าวแอดไม่มีความรู้อะไรเลยแต่ก่อนนะ ก็เลยเป็นเลือดชิดเขาบอกว่าเลี้ยงการเลี้ยงหมูป่าน่ะโดยสัญชาตญาณน่ะได้แต่พอเพิ่นผสมไปแล้วลูกเพิ่นสิบ่แข็งแรง เป็นเจ็บเป็นไข้ตลอดขี้หลอกขี้ไหลท้องโลกท้องร่วง บ่าวแอดก็กุ้มอกกุ้มใจแต่ก่อนทุกวันนี้มีประสบการณ์และตรงนี้คือบ่าวแอดก็ ภูมิใจเนาะ ถ้าได้เลี้ยงมาแล้วก็เห็นไหม ก็เพิ่นก็จะออกไปเล่นข้างนอกที่บ่าวแอดทำไว้เนี่ยเนี่ย เนี่ย เพราะว่าอะไร สี่สิบสามวันเนี่ยบ่าวแอดก็ต้องเตรียมความพร้อมให้เพิ่นได้ออกไปให้เราจะไปทำอ่าหัวอาหารแช่ ให้มันอ่าเป็นอาหารที่ อ่อนๆเนาะให้เพิ่นไว้เพิ่นเลียเพิ่น กิน เล่นๆไปก่อนเนาะ ช่วงระยะให้เพิ่นคุ้นเคยกับอาหาร ทีนี้เพิ่นก็ต้องแยกแม่เพิ่น เบิ่งแน่ แม่เพิ่นก็เริ่มทรุดโทรมเพราะว่าอย่าง ถ้าปล่อยไว้ให้ลูกอยู่กับแม่นานๆนะแม่เพิ่นก็จะผอมมันจะขุนยากเด้พี่น้อง กว่าอ่าเพิ่นสิเป็นเสียเป็นสาวอีก อ่องต้องอ่องต้องอีกอะอีกนานเนาะพี่น้อง เนี่ยตรงนี้บ่าวแอดก็อีกสองสามวันก็ เอาย้ายออกไปอยู่ข้างนอกตรงนู้นแล้วก็บ่าวแอดก็จะเอาฟางมาไว้ให้เพิ่น อ่า ได้นอนอุ่นๆช่วงระยะเวลาหน้าหนาวเนาะ เนี่ย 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 สนใจเนาะครับพร้อมที่จะย้ายบ้านเลยเด้อทักทายกันเข้ามาเด้อสอบถามกันเนาะเนี่ย อืม แต่ส่วนเจ้านั้นก็ลูกก็เริ่มออกไปอยู่ข้างนอกแล้วเนี่ย ปล่อยเย็นๆเขาก็เข้ามา สักพักหนึ่งเขาก็เข้าวิ่งเข้ามาหาแม่เขาแต่ตัวนี้ก็ จะให้เพิ่นแต่งตรงแต่งตัวแล้วบัดนี้นะเป็นสาวแป้นแว่นแหละพี่น้องเนี่ยมันไม่ยุ่งไม่ยากอะไรเลยเนี่ยอาหารถ้าเราเลี้ยงหมูเยอะๆเราจะทำแบบไหนเราจะลดต้นทุนแบบไหนเห็นไหมเนี่ยเริ่มฮัดของฮัดกินแล้วทีเนี้ย เนาะครับ เนี่ยช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงอ่าระยะหน้าหนาวเนาะหนาวเหน็บ เนี่ยลูกหมูของเฮากันนอนกองกันอยู่ได้พี่น้องเลยแม่เพิ่นก็สิเฮ็ดหั่งให้เนาะ ฟางบ่าวเอ็ดก็สิเตรียมมาไว้ให้ตลอดเพื่อความอบอุ่นของลูกหมูเฮาอ้วนตุมุได้มิเนาะครับตรงนี้เฮาก็ต้องแยกเนาะเอาออกไปขุนลูก หมูของเฮาให้เจริญเติบโตเราจะสังเกตไปไดว่าลูกหมูเราใกล้จะพร้อมแล้วสังเกตเวลาเราอ่ามาให้อาหารเนาะ หมูเนี่ยลูกเพิ่นจะมาเลียกินเนาะแปลว่าเพิ่นใกล้จะพร้อมแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็ยี่สิบ สองลูกหมูป่าของบ่าวแอดเนาะก็เนี่ยเจ้านี้ก็คลอดมาแล้วเนาะเนี่ย คลอดไว้ตรงนี้จะ ห่วงมากเลยอันนี้จะเป็น ที่บ่าวแอดผสมข้ามสายพันธุ์นะเพราะว่าอย่าง อ่าจะเป็นเอ่อ เหมยซาน ผสมหมูป่า เลี้ยงลูกหมูผสมสุดปังสุดงามให้บอกหูเพิ่นสิกลางๆใหญ่ๆคือได้กับลูกช้างเนี่ยพี่น้องเบิ่งเนี่ยสังเกตเบิ่งเนี่ยเพิ่งจะคลอดออกมาเป็นแม่สาว แล้วแต่ดวงของเฮาว่ามันจะได้เยอะหรือบ่เยอะแต่ตรงนี้คือเป็นแม่สาวแล้วก็ทำใจไว้อยู่แล้วไม่เกินแปดตัวเนาะในข้อของบ่าวแอดอันนี้มันก็อยู่ประมาณห้าตัวเนาะคลอดออกมาให้บ่าวแอดแล้วเพราะว่า พ่อพันธุ์บ่าวแอดก็ ให้เขามาทับให้เนาะเนี่ย เนี่ยตามุตามิเนี่ย เนี่ยหูมันก็จะกลาง เนี่ย เพราะว่าอะไรอีกสักพักหนึ่งถ้าตัวนี้อ่าแยกคอกออกไปเพิ่งจะได้ประมาณสามวันเองเนาะครับเนี่ยเจ้าเนี้ย อ่าส่วนอ่าเจ้าตัวนี้อ่าสักพักหนึ่ง ก็บ่าวแอดก็ต้องเนี่ยทำรูให้ลูกเขาออกออกวิ่ง ออกไปคอกที่บ่าวแอดเตรียมไว้เนาะเนี่ย เจ้านี้ก็ปล่อยลูกออกไปแล้วเริ่มฮัดไป ไปเกาะไปกินข้างนอกเดี๋ยวตามบ่าวแอดมาเบิ่งน้ำกันเนาะเนี่ย เนี่ยบ่าวแอดก็จะทำรูให้ลูกเพิ่นได้ออกไปวิ่งเล่นข้างนอกเนาะ เนี่ยเนี่ย เริ่มแล้ว ลูกเจ้าตัวเนี้ยจะออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ยวิ่งวิ่งเข้าออกเนาะ บางตัวก็จะไปเลียๆกิน อาหารตรงนี้กับพี่ๆเพิ่นเนาะเลี้ยงผสมกันได้เนาะ เพิ่นคุ้นเคยกันแล้ววันแรกเพิ่นก็ยังบ่คุ้นเคยกันแต่ตัวนี้เพิ่นเริ่มคุ้นเคยออกมานอนข้างนอกแล้วเนี่ยแต่เพิ่นก็วิ่งเข้าไปหาแม่เพิ่นอยู่เนาะบ่าวแอดก็ จะทำให้เพิ่นชินเนาะนะกับการออกมาอยู่ข้างนอก นะอีกสักพักหนึ่งคอกนั้นบ่าวแอดก็จะปล่อยเข้าไปหากันเลยนะมุดเข้าไปหากันได้ เล่นเล่นในคอกที่บ่าวแอดเตรียมอนุบาลไว้เพราะอะไร ในคอกตรงนี้ ตรงนี้บ่าวแอดก็จะให้อ่าหัวอาหาร บ่เปลืองเราจะผลิตลูกหมูของเรา อ่าเราก็ให้หัวอาหารได้พี่น้องคุณเห็นบ่เพิ่นจะกระโดดไปเล่นคอกนั้นคอกนี้เพิ่นเริ่มอ่าปฏิสัมพันธ์นำกันเนาะตอนใหม่ๆเพิ่นก็จะทะเลาะกันเด้ อ่าซกหมกซกมวยกันเห็นบ่น่ะเพิ่นก็เริ่มมุดเข้าไปหากันแล้วจะไปอีกคอกนั้นน่ะเพราะว่าอายุไล่เลี่ยกันเนาะครับยี่สิบเอ็ดลูกหมูป่าของบ่าวแอด เลี้ยงอีกสักพักหนึ่งเริ่มแล้วนะครับ ใครสนใจเนาะครับเนาะอ่าที่อยากได้ อ่า ไปเลี้ยงเนาะครับเนาะทักทายกันเข้ามาได้เลยเนาะครับไม่มีการจองนะตรงนี้คืออยากได้ก็ คุยกันเลยเนาะเพราะว่าอย่างหลายครั้งที่จองไปแล้วมันตัดสิทธิ์คนอื่นเนี่ย ตัดสิทธิ์คนอื่นเขาเนี่ยเห็นไหมเขาก็เริ่มจะมาหัดเลียแล้วเนี่ยกินอาหารนำเอื้อยเพิ่นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นอ่าอีกเลี้ยงประมาณสองเดือนเนี่ยก็ผสมได้แล้วเนาะเนี่ย อ่าตัวเมียที่บ่าวแอดขุนไว้ว่าจะไปซ่อนแซม อ่ากับ ที่เพิ่นจะปลดระวางเนาะหลายปีแล้วแล้วก็จะเอาตัวนี้มาเป็นแม่พันธุ์เฮาสืบต่อไปเนี่ยพันธุ์นี้พันธุ์ผสมเนี่ยบ่าวแอด ชอบมากหมูป่าผสมเหมยซานเลี้ยงหมูพันธุ์ผสมเพราะว่าตอบโจทย์ดีเนาะครับ บ่าวแอดก็จะปล่อยให้มา อ่าแช่หัวอาหารเนาะ ให้เพิ่น บ่ต้องใส่น้ำหลายอยู่ประมาณคุกคิกคุกคิกเนาะให้เพิ่นได้มาลงมาเลียกินน้ำเจ้าสองตัวนี้สักพักหนึ่งตอนเย็นๆน่ะ อ่าลูกหมูคอกนั้นก็จะออกมาวิ่งเล่นแล้วก็จะเข้ามา หัดกินอาหาร เราจะบ่เอาหยาบๆเกินไปเนาะอาหารเราเอา ผมก็จะใส่ อ่า หัวอาหารแช่ให้มัน อ่า แล้วจะค่อยว่า เอาแอดก็จะแช่หัวอาหารเนาะให้ บ่ให้มันแข็งเกินไปให้มันอ่อนๆเนาะให้ลูกหมูเขาได้กินเห็นบ่เนี่ยเพิ่นเริ่มหัดลงหัดเลีย เนี่ยมากินแล้วเนี่ยคือบ่งบอกเราต้องรู้แล้วว่าหมูเราครบอ่า เดือนกว่าๆแล้ว เนี่ยสี่สิบห้าวันบ่าวแอดก็จะ พร้อมที่จะ เอาออกมาขุนและก็จะปล่อยให้แม่พันธุ์เตรียมตัวได้ฟักฟื้นร่างกายฟิตร่างกายเตรียมความพร้อมที่จะผลิตอ่า ทับ อ่าพันธุ์ลูกหมูเฮาสืบต่อไปเนาะครับเนี่ยเจ้าตัวนี้ก็สวยรูปทรงสวยมากเลยเนี่ย เลี้ยงมากับมือ หักหลายแพงหลายเนี่ย มันไม่ได้ยุ่งยากอะไร อีกอย่างหนึ่งที่บ่าวแอดเคยศึกษาเนาะ จะไม่ต้องเลี้ยงลำก็ได้แต่ช่วงนี้บ่าวแอดก็ให้ลำแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนน่ะบางทีเราก็ตัดต้นกล้วยไว้ให้กินเพราะอย่างสัญชาตญาณของหมูป่าสมัยก่อนถ้าเพิ่นอยู่ในป่าได้สักกรรมพันธุ์เพิ่นถ้าอยู่ในป่าเนี่ยเพิ่นก็บ่ได้กินห้ำกินต้นไม้ต้นตอกเนี่ยบ่าวแอดทดลองดูแล้วเอาหญ้าในปอกในเปียหญ้าหวานมาให้เพิ่นกินเนี่ยบ่ให้ห้ำเพิ่นก็ได้ ช่วงระยะหน้าฝนนั่นน่ะที่หญ้าเยอะเนาะ เนี่ย เราลดต้นทุนไปได้อีกถ้าเราเลี้ยงหมูเยอะๆล่ะเนี่ยบ่าวแอดก็ไปซื้อเครื่องตัดยงตัดหญ้ามาเตรียมไว้ อ่าข้างบ้านเราหญ้าทางบ้านเฮามาให้เพิ่นกินเพิ่นก็กินได้พี่น้อง เพราะว่าหยัง ทุกวันนี้เผื่อเราไม่มีลำให้เขากินล่ะ เนี่ยเราเลี้ยงหมูเยอะๆเราจะทำยังไง มันเป็นอ่า ตอบโจทย์นี่ไก่เฮาก็ได้กินอาหารดีๆนำเนาะอ้วนท้วนไก่เฮาก็ปล่อยเลยบ่าวแอดจะปล่อยไปตามสวนหยอกสวนยางเลยไก่เกยเนี่ยตรงนี้คือคอกอนุบาลเนี่ยเนี่ยตอนนี้เพิ่นกำลังอ่าหนาวอยู่เพิ่นก็นอนกันเนาะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเพิ่นก็เริ่มออกห่างจากแม่แล้วเนี่ย เนี่ย บ่าวแอดก็จะทำคอกขยายไปอีก หลายๆสายพันธุ์ที่เราจะเอาเข้ามาคือพันธุ์ดูล็อกทีเนี้ย หมูป่าผสมดูล็อกที่บ่าวแอดเคยศึกษาเนี่ยการเลี้ยงหมูป่าเสริมเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวใบตองกอกตองกล้วยแถวบ้านเฮาก็เยอะแยะคนอีสานบ้านเฮาผักหญ้าปลาปิ้งเนาะพี่น้องเอามาเลี้ยงหมอกเลี้ยงหมูเฮาเนี่ย อ้วนท้วนสมบูรณ์เนาะเนี่ย เนี่ย พ่อพันธุ์กับบ่าวแอดก็ว่าจะอ่า ไปหาเลือดร้อยทีเนี้ยมาผสม เนี่ย แม่พันธุ์สาวของบ่าวแอดเนี่ย เนี่ยสองตัวสองรุ่นเนี่ย เนี่ย ตอบโจทย์ดีมากเลยคู่นี้แป๊บเดียวเนาะเลี้ยงแป๊บเดียวก็เนี่ย รูปลักษณ์ ความสวยงาม อ่าคอกหนึ่งบ่าวแอดก็จะเอาไว้สักตัวหนึ่งเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย เอาเพาะหยัง เอาออกมาเท่าใดเพิ่นมาขอปล่อยให้หมดจนลืมคิดไปว่าเราก็ต้องขยายพันธุ์คอกหมูเราไปอีกเยอะๆ ความ คิดว่าจะเลี้ยงเล่นๆกลับกลายเป็นธุรกิจได้บ่าวแอด เนี่ย ถ้าเรามีแม่พันธุ์สักสามสิบตัวล่ะ อ่าให้ตอบโจทย์ตัวเอง รายได้เดือนหนึ่งตกไม่ใช่น้อยๆขนาดที่เราเลี้ยงแค่นี้ เนี่ยแป๊บเดียวเห็นผล เห็นกำไรเร็ว เนี่ย ลงทุนครั้งเดียวจบเลยพี่น้อง แค่เฮามาทำคอกก็คอกบ้านๆเนาะเนี่ยที่บ่าวแอดมาลงทุนทำเนี่ยก็คือรายได้จากการ อ่า ปล่อยหมูของเราไปแล้วก็เอามาต่อเติมไปทีละนิดทีละหน่อยเนาะเนี่ยต่อไปบ่าวแอดก็ต้องทำคอกให้เจ้าตัวนี้ เนี่ย ทำเรื่อยๆไปเรื่อยๆขยายไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องทำเล็กๆไปหาใหญ่ เขาว่าลอง ไม่ใช่ว่าเห็นเพื่อนบ่าวแอดมาบอกว่าอุ้ยเลี้ยงง่ายขยายพันธุ์เร็วเราก็ต้องมีการลงทุนเหมือนกันแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเนาะแต่มันก็จะตอบโจทย์และก็จะเป็นรายได้ให้แก่ครอบครัวของเราสืบต่อไปได้พี่น้อง ให้อยู่กับแม่ก่อนสักสองสามวันเนาะเดี๋ยวบ่าวแอดก็ต้องออกไปขุนแล้วเตรียมความพร้อมแล้ว สูตรของการที่จะแยก ออก ไปอยู่อีกคอกหนึ่งของแม่บ่าวแอดก็มีคลิปให้ดู ที่ผ่านมาเนาะไปดูได้นะคลิปย้อนหลังได้เนาะครับในการที่เราจะเอาลูกหมูเราออกไปขุนการเลี้ยงหมูป่าเสริมเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามเนาะครับเนี่ยตอบโจทย์ได้ ดีมากๆเลย อยากให้เป็นอาชีพเสริมเนาะครับ บางคนก็ทักทายเข้ามาถามบ่าวแอดเนาะว่าเอ่อ ทางเม็ดทรงเม็ดเศษ เพิ่นถามว่าเลี้ยงหมูแล้ว ฉันจะไปอ่าปล่อยอยู่ไสไปขายอยู่ไสบ่าวแอดซอยบอกแน่นี่วันนี้ก็ทักทายกันเข้ามาถามบ่าวแอดเนาะ บ่าวแอดก็จะย้ำเสมอ ในการตลาด ตรงนี้คือบ่าวแอดก็จะเลี้ยงเข้าช่วงเทศกาลเด้ วันสงกรานต์เด้จะขุนให้อ้วนเลย หรืออีกอย่างหนึ่งอ่าอยากได้เบอร์โทรเบอร์โทรเพื่อก็จะเอาไปทำหมูหอกหมูหัน ลูกหมูป่าจักโลสามโลขึ้นสี่โลขึ้นห้าโลขึ้น ราคาแบบใดเนาะครับอ่าเราก็มาตกลงกันเอง เรารู้ว่าจะทำอ่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ย ตัวเท่าไหร่ ที่ทักทายถามบ่าวแอดมาเนี่ยแม่พันธุ์สาวตะโตหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเนี่ยราคาเท่าใดบ่าวแอด เราต้องดูว่าหมูเราตัวใหญ่ตัวเล็ก นี่ราคามันอยู่ที่เราแล้วทีนี้ เราคุ้มไหม ที่เราจะปล่อยราคาสองพันสามพันเนี่ย เราต้อง ตอบโจทย์ตรงนี้ด้วยเนาะ ถ้าตัวหมูของเราเลี้ยงอ้วนท้วนสมบูรณ์เราจะไปขายสามพันมันก็ไม่ได้นะพี่น้อง ปล่อยแค่สามพัน ถ้าเป็นอ่าแม่พันธุ์ที่ท้อง อ่า ได้เดือนสองเดือนก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งเนี่ยถ้าเราเลี้ยงหมูเราสมบูรณ์บ่แม่นว่าหมูผอมจ่อยเราอยากได้ราคาเราต้องเลี้ยงให้อ่าสมบูรณ์เนาะเนี่ย เนี่ย นี่จะหนาวมากเลยช่วงเนี้ยเนี่ยเพิ่นก็จะมาเลียกินจนจะเบิด แล้วตรงเนี้ย เนี่ยในการเลี้ยงหมูป่าเนาะเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวเนาะที่บ่าวแอดอยากแนะนำอยากส่งเสริมเนี่ยอาชีพเกษตรกรตรงนี้ เราจะได้ไปทำงานอื่นอีก เลี้ยงง่ายเนี่ยให้อาหารเช้ากับแลงเนี่ยหลังเลิกงานของบ่าวแอดเนาะ เนี่ย เนี่ยเราจะไปกรีดยงกรีดยางจะไปทำไร่ทำนาเขาก็ปล่อยเพิ่นได้ มีต้นกล้วยสักต้นหนึ่งทิ้งทิ้งแต่ละคอกแต่ละคอกเนี่ย เพื่อจะกินเองจัดการเองเนี่ย น้ำเนี่ยตรงนี้บ่าวแอดก็จะให้เฉพาะลูกหมูเนาะเนี่ยแต่แม่หมูบ่าวแอดจะไปให้เพราะว่ามันหยัง จะเป็น ทำให้เอ่อคอกเราชื้นเราแฉะ เพราะว่าอ่าบ่าวแอดอาจจะเลี้ยงใส่ดินเนาะเพราะว่าอย่าง สัญชาตญาณของหมูมันชอบดุด ชอบไงอยู่แล้วเนาะปากเพิ่นก็ดุด เพิ่นชอบเนาะในการดุด เนี่ย ถ้าไปใส่ปูนบ่าวแอดเคยเลี้ยงใส่แล้ว ปากเพิ่นก็พองเพิ่นชอบดุดแต่มันก็ดีอย่างเสียอย่างเนาะแต่ถ้าคอกปูนที่เรามาเอาเอาใส่ก็คือมันดูแลรักษาง่ายเนาะแต่ตรงนี้คือหมูป่ามันชอบแบบนี้บ่าวแอดก็อยากเลี้ยงแบบธรรมชาติกึ่งธรรมชาติด้วยเนาะอีกสักพักหนึ่งโครงการของบ่าวแอดก็จะอาจจะ เลี้ยงแบบปล่อย มันจะมีที่อีกอ่าสวนของบ่าวแอดก็จะมีอยู่บ้านบ้านสวนเนาะอาจจะเลี้ยงปล่อยเลยเพราะว่ามันอยู่ห่างไกลบ้านคนเนาะตอนนั้นเราจะสามารถเลี้ยงได้แบบปล่อยอ่ะ เนี่ย น่ารักเนาะ สวยงามรูปลักษณ์เนี่ย เนี่ย เนี่ยน้องๆแต่ละตัว ยี่สิบเอ็ดหมูป่าแหละก็จะพร้อมอีกอ่าก็จะสร้างรายได้ให้บ่าวแอดแล้วเนาะเพราะว่าอะไรอีก สามสี่ ตัวนะก็ตั้งท้องกันหมดแล้วเนี่ย พอสักพักหนึ่งตัวนั้นคลอดตัวนี้ก็ผสมเนี่ย สามสี่ตัวตัวนี้ก็ผสมมันก็จะเป็นอ่าทุนหมุนเวียนเนาะ สร้างรายได้ตลอดพี่น้อง เนี่ยสนใจทักทายเข้ามาสอบมาถามโทรมาหาบ่าวแอด ก็ได้เนาะครับอ่าเพื่อเป็นแนวทางเนาะเกษตรกรท่านใดที่เพิ่นสนใจเนาะศูนย์ แปด ห้า สอง เจ็ด แปด ศูนย์ แปด สี่ หกเนาะครับทักทายมาถามบ่าวแอดได้เนาะอ่าอ่าข้อมูลใดที่บ่าวแอดรู้บ่าวแอดก็จะตอบให้พี่ๆเพื่อนๆที่ท่านสนใจเนาะบ่าวแอดก็ไม่ใช่คนเก่งแต่ชอบเรียนรู้คู่กันไปพร้อม เนี่ย เจ้าไทก้าก็ ชอบ <laughs> ไทก้า เจ้าไทก้า ตามตลอดหวงหวง เนี่ยครบ สามวันนี้ก็ครบสี่สิบห้าวันแล้วบ่าวแอดก็ต้องขยับขยาย อ่าแยกอ่า แม่เพิ่นกับลูกเพิ่นเพื่อจะเพื่อหยังเพื่อให้แม่เพิ่นเตรียมความพร้อมเออแต่งตกแต่งตัวให้งามได้พี่น้องเอ้ยทีนี้ผู้บ่าวสิมาหาเพิ่นได้ เนาะ ลูกเพิ่นก็อยู่ทางพี่เราก็จะดูแลแบบไหนให้อาหารอ่อนๆเนาะ ที่เพิ่น หัดให้เพิ่นกินมาแล้วสองสามวันแล้ว เนี่ย เลี้ยงคู่กันไปเลยเนี่ยแต่ตัวผู้บ่าวแอ๊กก็ต้องแยกออกไปนะ ตัวผู้ก็อยู่ฝั่งนู้นอ่ะ เราจะเลี้ยงพ่อพ่อพันธุ์เผือกไว้อยู่ตัวหนึ่ง ไม่ต้องเลี้ยงเยอะตัวผู้เพราะว่าอ่าเราจะมาให้เลือดชิดเพราะว่าประสบการณ์ที่บ่าวแอดเคยแนะนำมาตลอดเนาะ บัดนี้บ่าวแอดกัสิขออำลาพาจากก่อนเด้อพี่น้องได้มารู้จักเนาะครับในการอ่า แยกลูกกับแม่เนาะครับคัดแยกออกอ่า รอแม่เพิ่นได้ แต่งเนื้อแต่งตัวเนาะพร้อมที่เราจะทับ สืบต่อไปลูกเขาก็จะเอาออกมาขุนข้างนอกเนาะอ่าแล้วก็จะเลี้ยงดูปูเสื่อเพิ่นเนาะสักพักหนึ่งก็มีมีเกษตรกรเพิ่นโทรเข้ามาเนาะครับพร้อมเลยนะครับเนาะอีกสองสามวันบ่าวแอดก็พร้อมที่จะอ่า ย้ายบ้านให้ลูกหมูของบ่าวแอดแล้วเนาะครับเนาะอ่าบัดนี้บ่าวแอดจะขออำลาพาจากก่อนเด้อพี่น้องขออยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนมั่งมีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปเนาะครับเนาะบุญยูสู้ค้ำรุ่งเรืองเรืองเหลื่อมสุขขู่สุคนเนาะครับเนาะเฮ็ดกิจการงานอย่างขอปังปังปังสุขขู่สุคนนะครับเด้อไปแล้วเด้อฮักหลายแพงหลายนะครับไปแล้วครับ